สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับระบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Global ได้สักพักแล้วนะครับ นั่นก็คือระบบวิญญาณปีศาจนั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ช่วยเพิ่มพลังรบให้กับเราได้เยอะมากๆเลยนะ แต่ว่ามันก็ใช้คริสตัลเขียวเยอะมากๆเช่นเดียวกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับระบบนี้กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ สำหรับระบบวิญญาณปีศาจนะครับ ก็เป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจชนิดต่างๆ ได้ตามที่เราเลือกเอาไว้นะครับผม พร้อมกับได้ความสามารถพวก skill พิเศษต่างๆมาด้วยนะ ซึ่งปีศาจแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ใช้งานที่แตกต่างกันออกไปเนาะ สำหรับระบบนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเปิดให้ใช้งานตอนคลาสไหนกันแน่นะเพราะว่าจากที่ผมได้ลองทดสอบในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยระบบเกมก็แจ้งมาว่าจะเปิดให้ใช้งานระบบนี้ได้ตอนคลาสแปดนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยอัปเดตระบบนี้เข้ามาตั้งแต่ตอนที่ผมยังเป็นผู้เล่นคลาสเจ็ดอยู่เลยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันต้องเป็นคลาสเจ็ดหรือว่าคลาสแปดนะครับผม แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเปิดตอนคลาสแปดมากกว่านะครับเซิร์ฟเวอร์ Global อาจจะเอาเข้ามาเร็วเนาะ โอเคนะครับ สำหรับระบบวิญญาณปีศาจเนี่ยก็จะมีลักษณะในการใช้งานคล้ายๆกับฟังก์ชันเอลเลยนะครับผม ก็คือจะมีให้อัปเกรดเลเวล อัปเกรดดาวเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับวิญญาณปีศาจของเรานะครับ โดยครั้งแรกนะครับผมที่ระบบนี้เปิดให้ใช้งานเนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราทำเล็กๆน้อยๆนะครับ และหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จจนครบหมดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับวิญญาณปีศาจมาสองตัวก็คือสองตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นระดับสีม่วงหนึ่งตัวแล้วก็ระดับสีทองหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เนี่ยคือการันตีแน่นอนว่าจะได้รับทุกคนนะครับผม และถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากจะได้วิญญาณปีศาจตัวใหม่ๆ มันก็มีช่องทางให้เราหาเพิ่มอยู่นะครับ นั่นก็คือตู้กาชาสุ่มวิญญาณปีศาจนั่นเองนะครับผม สำหรับตู้กาชาสุ่มวิญญาณปีศาจนะครับก็จะอยู่ในที่เดียวกับตู้สุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงเลยนะครับแต่ว่ามันจะอยู่อันล่างสุดเนาะ สำหรับตู้กาชานี้นะครับก็จะเปิดให้ใช้งานพร้อมกับตอนที่ระบบนี้เข้ามาเลยนะครับซึ่งในการสุ่มกาชาเนี่ยจะใช้ไอเทมหินสีฟ้าแบบด้านบนตรงนี้นะครับหรือว่าจะเรียกเป็นหินกาชาก็ได้เนาะ และสำหรับหินกาชาก้อนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าหายากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้เพชรฟ้าในการซื้อนะครับโดยราคาเนี่ยจะอยู่ที่ชิ้นละสองร้อยเพชรฟ้านะครับผมแต่ว่ามันก็มีแบบขายครึ่งราคาให้เราจำนวนสิบชิ้นนะครับราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเพชรฟ้าต่อหนึ่งชิ้นเนาะสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะเหมือนกับใบเปลี่ยนอาชีพเลยนะครับผมถ้าเราซื้อครบแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถซื้อได้อีกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเลยแล้วกันเนาะนี่นะซื้อสิบชิ้นนะครับผมก็ หนึ่งพัน เพชรพอดีนะครับเห็นไหมหลังจากที่เราซื้อไปแล้วนะครับเราก็จะไม่สามารถซื้อได้อีกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับผมอยากจะซื้อเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้แต่ว่าราคามันก็จะเปลี่ยนเป็นสองร้อยเพชรฟ้าแล้วนะครับผมเราสามารถซื้อได้เรื่อยๆเลยนะไม่จำกัดจำนวนสามารถซื้อได้จนกว่าเพชรฟ้าเราจะหมดเลยนะครับผม หลังจากที่ทุกคนเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะเริ่มท้อกันบ้างแล้วเนาะว่าเราเนี่ยจะหาเพชรฟ้ามาจากไหนนะครับผมลำพังเนี่ยแค่เอาไปอัปเกรดระบบโล่ศักดิ์สิทธิ์ก็แทบจะไม่พอใช้อยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางตัวเกมก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้นเนาะเพราะว่าหินกาชาก้อนนี้นะครับมันก็มีแจกฟรีทุกวันนะครับผมซึ่งเราเนี่ยสามารถรับได้ฟรีวันละหนึ่งชิ้นนะครับจากการที่เราทำภารกิจรายวันให้ครบสองร้อยคะแนนนะครับผมก็คือหีบสมบัติอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจครบสองร้อยคะแนนแล้วนะครับเราก็จะได้รับหินกาชาฟรีมาหนึ่งชิ้นเนาะแล้วก็เพชรฟ้าที่เราจะได้รับจากวันละห้าสิบเนี่ยก็จะถูกเพิ่มเป็นวันละแปดสิบเพชรฟ้านะครับเรียกได้ว่ามันก็ยังดีนะครับที่มีแจกฟรีเนาะเฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนนึงเราก็จะได้จากตรงนี้เนี่ยต่ำๆประมาณเดือนละสามสิบชิ้นนะครับผม และนอกจากนี้นะครับผมเราเนี่ยก็ยังสามารถแลกซื้อได้นะครับในร้านค้ากิลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูเนาะ นี่นะครับผมเข้ามาที่ Alliance Shop นะครับในร้านค้ากิลเนี่ยก็จะมีขายเช่นเดียวกันนะสามารถซื้อได้สัปดาห์ละสองชิ้นนะครับรวมแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งก็จะได้เฉลี่ยประมาณแปดชิ้นนะครับผม แต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะครับเพราะว่านอกจากร้านค้ากิลแล้วเนี่ยในร้านค้าสงครามข้ามเซิร์ฟนะครับมันก็มีขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถซื้อได้สัปดาห์ละสองชิ้นเช่นเดียวกันนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยรวมๆแล้วนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็หาได้ประมาณห้าสิบชิ้นเลยนะครับผมสำหรับผมแล้วเนี่ยก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะอย่างน้อยสายฟรีก็ยังมีช่องทางให้หาอยู่บ้างนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าจะหาหินวิญญาณปีศาจได้จากช่องทางไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูระบบกันแบบเบื้องต้นกันบ้างนะครับผม นี่นะครับก็เข้ามาที่ระบบ Demon Soul หรือว่าวิญญาณปีศาจได้เลยเนาะ นี่นะครับผมสำหรับหน้าต่างแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างรวมวิญญาณปีศาจที่เรามีในครอบครองตอนนี้ทั้งหมดนะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถอัปเกรดเลเวลได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ โดยการกดเลือกไปที่วิญญาณที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มสีเหลืองตรงด้านล่างที่เขียนว่า Detail นะครับ หลังจากเข้ามานะครับ มันก็จะมีรายละเอียด skill ต่างๆให้เราดูเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัพเลเวลหินวิญญาณตัวนี้นะครับ ก็ให้เรากดมาที่คำว่าอัปเกรดได้เลย แล้วเราเนี่ยก็สามารถอัพเลเวลได้เลยนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเลเวลเนี่ยจะใช้หินก้อนนี้เป็นวัตถุดิบนะครับผม สามารถหาได้จากภารกิจรายวันต่างๆนะครับ เช่นการตีบอสนะครับ การลง dungeon ต่างๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าที่มันแจกฟรีรายวันเนี่ยยังไม่พอใช้ เราก็สามารถใช้คริสตัลเขียวซื้อได้นะครับ ในราคาชิ้นละ ห้าพัน คริสตัลเขียวนะครับผม เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่เปลืองหินเขียวอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ต่อมาเป็นหน้าต่างที่สองเนาะ ก็จะเป็นหน้าต่าง Evo นะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดดาวของวิญญาณนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างยากมากๆเลยนะ เพราะว่าเราต้องใช้วิญญาณปีศาจตัวซ้ำกันเป็นวัตถุดิบ รวมถึงต้องใช้วิญญาณปีศาจธาตุเดียวกัน ระดับเดียวกันเป็นวัตถุดิบด้วยนะครับ เฮ้อ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากที่เราทำการอัปเกรดเพิ่มระดับดาวแล้วนะครับ มันก็จะปลดล็อก skill ใหม่ๆมาให้เราด้วยเนาะ แต่ว่ากว่าจะปลดได้เนี่ยก็น่าจะหมดกันเยอะเลยนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาเป็นหน้าต่าง Defense นะครับผม หรือว่าเป็นหน้าต่างจัดทีมวิญญาณปีศาจเนาะ ซึ่งตัวไหนนะครับที่เราอยากจะเอามาใช้งานเนี่ย ก็ให้เราใส่ไว้ช่องตรงกลางได้เลยนะครับ ส่วนอีกสี่ช่องที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพลังคล้ายๆกับระบบเอลนะครับ และหลังจากที่เราสวมใส่ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีรูปวิญญาณปีศาจนะครับผม ขึ้นมาอยู่แถวแถวบริเวณหน้าจอตรงแถบ skill นะครับ นี่เห็นไหม เป็นรูปมังกรทองตรงนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถกดใช้งานได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ทุกคนดูนะครับ นี่โอเคนะครับ หลังจากที่เรากดใช้งานแล้วเนี่ย เราก็จะแปลงร่างเป็นปีศาจตัวนั้นทันทีนะครับ ซึ่งก็จะมีระยะเวลาให้เราใช้งาน skill ต่างๆเนี่ยประมาณ สิบห้า วินาทีเนาะ โดยที่เรานะครับจะได้รับหลอดเลือดใหม่ และถ้าเกิดว่าเราถูกฆ่าตายในร่างปีศาจเนี่ย เราก็จะกลับมาเป็นร่างของตัวละครหลักทันทีนะครับ โดยที่เลือดของตัวละครหลักเนี่ยก็จะเหลือเท่ากับตอนก่อนที่เราจะแปลงร่างนะครับผม เรียกได้ว่าเราก็จะมีสองชีวิตเลยนั่นเองนะครับก็คือชีวิตแรกเนี่ยจะเป็นของตัวละครหลักเนาะ แล้วก็ชีวิตที่สองเนี่ยจะเป็นของวิญญาณปีศาจนะครับ และถ้าเกิดว่าเราใช้ถูกจังหวะเนี่ยก็สามารถทำให้เรารอดชีวิตได้ในหลายๆสถานการณ์เลยนะครับผม และหลังจากที่หมดระยะเวลาในการแปลงร่าง สิบห้า วินาทีนะครับ เราก็ต้องรอ cooldown ประมาณ หนึ่งร้อย วินาที ถึงเราจะสามารถแปลงร่างได้ใหม่นะครับผมและสำหรับการแปลงร่างนะครับ เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ย เราจะสามารถแปลงร่างได้แค่วิญญาณระดับสีทองขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นระดับสีฟ้าและระดับสีม่วงเนี่ย เราจะไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นหน้าต่างคอมโบนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับสมุดภาพในระบบเอลเนาะ เอาไว้ปลดล็อกเพิ่มค่าความสัมพันธ์เพื่อเพิ่มพลังรบนะครับผม ยิ่งถ้าเรามีหินวิญญาณปีศาจเยอะเนี่ย พลังที่ได้เพิ่มมาก็เยอะตามไปด้วยนะ โอเคนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นหน้าต่างสุดท้ายเนาะสำหรับหน้าต่างนี้นะครับผมก็จะเป็นภาพรวมของวิญญาณปีศาจทั้งหมดที่มีภายในเกมณตอนนี้นะครับ เราสามารถเข้ามากดดู skill ต่างๆ ได้เลยจากหน้าต่างนี้เนาะซึ่งมันก็จะมีวิญญาณปีศาจนะครับ ตั้งแต่ระดับสีฟ้าระดับสีม่วงไปจนถึงระดับสีทองเนาะก็ระดับสีทองเนี่ยก็จะมีให้เลือกใช้งานเกือบ ยี่สิบ ตัวเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบตัวไหนเนี่ยก็ดูเอาไว้ก่อนได้เลยนะ เวลาระบบนี้เข้ามาเนี่ยเราจะได้ไปสุ่มหามาใช้งานกันนะครับผม นี่นะครับผมก็มีทั้งเทพนะครับผมมีทั้งนางฟ้ามีทั้งปีศาจเนาะชอบตัวไหนเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับระบบวิญญาณปีศาจแบบเบื้องต้นเนาะซึ่งระบบนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมสุ่มกาชาด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ตึ๊ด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 อ่านี่นะครับผม สำหรับกิจกรรมนะครับ สุ่มกาชาวิญญาณปีศาจเนี่ยก็จะคล้ายๆกับกิจกรรมสุ่มกาชาเอลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าระบบนี้เข้ามาในช่วงแรกเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งใจร้อนเอาหินไปสุ่มเล่นกันหมดซะก่อนนะครับ รอให้กิจกรรมมันเข้ามาก่อนแล้วเราค่อยมาสุ่มนะ เพราะว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยก็มีแจกวิญญาณระดับสีทองด้วยนะครับผม ซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็แจกเป็นวิญญาณราชินีน้ำแข็งนะครับ และกิจกรรมนี้นะครับเราก็สามารถสุ่มได้ถึง สี่ร้อย ครั้งเลยนะ เรียกได้ว่าถ้าใครลงทุนกับกิจกรรมนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็น่าจะอัพวิญญาณปีศาจที่แจกในกิจกรรมได้ประมาณ สอง ดาวเลยนะครับผม แต่ก็อย่างว่านะครับก็น่าจะหมดกันเยอะอยู่อะเนาะ ส่วนตัวผมนะครับก็ตั้งใจแล้วนะครับว่าจะสุ่มเล่นๆสัก หนึ่งร้อย ครั้งแล้วกันนะ เพราะว่าเพชรฟ้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างหายากเนาะ อย่างน้อยๆเนี่ยได้วิญญาณสีทองเพิ่มมาอีกสักหนึ่งตัวเนี่ยก็ยังดีนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่สุ่มในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้สุ่มในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับระบบวิญญาณปีศาจแบบเบื้องต้นเนาะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถพลิกแพลงรูปแบบในการเล่นได้มากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าวิญญาณปีศาจแต่ละตัวมันก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับและต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเขาก็วางแผนในการสร้างระบบต่างๆ มาได้ดีจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำในที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ